มีหมอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งได้เปิดคลินิกแห่งหนึ่ง เป็นคลินิกรักษาโรคเอดส์ ในแต่ละวันมีคนเข้ามาตรวจในโรงพยาบาลทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า 60,000 คน ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเอดส์กว่า 5,000 คน หมอคนนี้ก็ได้วิจัยเกี่ยวกับโรคเอดส์มาโดยตลอด จนกระทั่งเธอได้รับทุนวิจัยจากกรมแพทย์ทหารสหรัฐ และหมอหญิงคนนี้ก็ได้คิดค้นวิธีการตรวจระบบเน็ต ตรวจจากสารพันธุกรรม วันหนึ่งได้มีเด็กหนุ่มเข้ามาตรวจที่คลินิก แล้วพบว่าเด็กคนนี้ติดเชื้อ HIV
คุณอธิคมนะคะ หมอจะบอกผลตรวจแต่หมอบอกแล้วต้องทำใจดีๆนะคะ สัญญากับหมอได้ไหม
ครับหมอ
ตอนนี้คุณติดเชื้อ HIV นะคะ
แล้วผมจะมีโอกาสหายจากโรคนี้ไหมครับหมอ
หมอจะช่วยรักษาอย่างเต็มที่นะคะ แต่คุณ ต้องทำตามที่หมอบอกนะ
ครับหมอ
ค่ะ
พอเด็กคนนี้รู้ผลการตรวจก็รู้สึกเครียดมาก จนหาทางออกคือการจบชีวิตโดยการฆ่าตัวตาย เด็กคนนี้ก็ได้หันกลับมาคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันแย่มากกับการที่เรารักสนุกไปวันๆ โดยการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไปทั่ว โดยไม่คิดที่จะป้องกัน พอมาถึงวันนี้ก็สายไปแล้ว หมอซึ่งได้ให้ยากับเด็กแล้วรักษาเด็กหนุ่มคนนั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งหมอก็ได้เรียกเด็กหนุ่มเข้ามาตรวจอีกครั้ง และพบว่าเชื้อได้เริ่มน้อยลงน้อยลง จนทำให้เด็กหนุ่มคนนั้นหายจากการติดเชื้อเอดส์ พอเด็กผู้ชายคนนี้ได้รับทราบผลตรวจก็รู้สึกดีใจมาก เด็กผู้ชายคนนี้ก็ขอบคุณหมอและได้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่กลับมาใช้ชีวิตแบบสนุกแบบเดิมอีกแล้ว สุดท้ายหมอผู้หญิงคนนี้ก็ได้ภูมิใจในตัวของเธอที่ได้รักษาเด็กหนุ่มคนนี้ให้หายจากการติดเชื้อเอดส์ได้
คุณต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ครับหมอ